The next peaks in your new life, chasing your mind. The next peaks be your timeline, drive side by side.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ รถ MU-X RS ใหม่นะครับ แต่งซิ่งนะครับของเจ้าสนับดังนะครับ ก็คือเป็นร้านล้อแม็กดังที่สุดในย่านคลอง 6 นะครับ เป็นใครไม่ได้เลยนอกจากน้ากมลนะครับ หรือว่ากมลการยาง นี่ครับ กมลการยางหรือว่า KM Racing นะครับตัวนี้ครับ คือคันนี้งบแต่งนะครับ 500,000 600,000 ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้แค่เริ่มนะครับ อาจจะมีอนาคตซึ่งจะแต่งมากกว่านี้นะครับ วันนี้พาไปชมเริ่มก่อนนะครับ ก็ตัวรถเดิมๆครับดีไซน์มาใหม่ครับ RS ใหม่นะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้ครับไฟหน้าครับ LED นะครับไฟเลี้ยวนะครับดีไซน์แบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ช่องระบายอากาศ Air Curtain มีให้พร้อมนะครับ ชุดแต่ง RS นะครับด้านหน้าเป็นชุดแต่งของ RS นะครับสวยๆครับแบบนี้เลยนะครับ กระจังแบบรังผึ้งนะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ตัวใหม่มีกล้องหน้าก็คือกล้อง 360 องศา แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับ MU-X คันใหม่เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับจุดเด่น RS นะครับออกสีเขียวนะครับ สวยๆ แล้วก็มาดูฝาหน้าครับที่ฉ่ำนะครับตัวนี้ครับสีทองครับ KM Racing นะครับเป็นรุ่น Limited นะครับ ด้านในจะ มีตัว KM อยู่ด้านในนะครับ เงาวับนะครับนี่พาชมนะครับ ถ้าท่านสนใจสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะแนะนำอีกต่อไปก็คือจะเป็นล้อนะครับนี่ครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแท้นะครับเลนะครับ Made in Japan นะครับ6ก้านนะครับ TE37 นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่กับยางนะครับ Toyo Tires นะครับ Open Country R/T นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเบรกนะครับ Brembo นะครับ ตัวนี้แสนกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ครับใหม่ๆใส่ไปเลยครับ ยังดูเงาวับอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็คิ้วล้อเดิมๆนะครับของจากโรงงานตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดแต่ง RS นะครับ แล้วก็มาดู ตัว ชุดช่วงล่างครับ Profender ครับ tune series ครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ ตัวนี้ครับ นุ่มหนึบนะครับแล้วก็เราจัดทรงพองามนะครับก็คือหน้าหลังใกล้เคียงกันนะครับนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับโดย กมลการยางนะครับหรือว่าหนากมลนะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วก็ติดตั้งครอบนะครับ กระจกนะครับนี่ครับเป็นคาร์บอนสวยๆนะครับ กล้อง360องศามีมาพร้อมนะครับ ADAS นะครับมีมาพร้อมนะครับ มาใหม่นะครับ ADAS นะครับหลังคาดำนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ black นะครับหลังคาดำเลยขอบกระจกดำนะครับ ดูครับ แล้วก็มีบันไดก็เป็นสีดำเงานะครับด้านข้างก็สกรีนเป็นกระมวลการยางนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับสวยๆนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างนะครับตัวนี้ประกบครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ครับ มาดูในรถนะครับนี่ครับแผงข้างนะครับเน้นเส้นสีเขียวนะครับ ambient light สีแดงนะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับแล้วก็ ambient light ตัวนี้จะมีที่คอนโซลด้วยนะครับเฉพาะ RS เท่านั้นนะครับถึงจะมีตัวนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นขับ4นะครับลูกค้าสามารถเลือกขับ2ก็ได้ขับ4ก็ได้แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับขับ4นะครับ นี่ครับระบบ Rough Terrain Mode มีให้พร้อมนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูครับจุดเด่นก็คือเบาะครับนี่ครับสกรีนคำว่า RS ที่พิงศีรษะนะครับ เดินด้ายสีเขียวนะครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นชมภายในครับติดตั้งพรม 6D นะครับพร้อมเลยนะครับแล้วก็ดูตอน2อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับแผงข้างนะครับเป็นดำเงานะครับแล้วก็ จะเป็นด้ายสีเขียวนะครับนี่ครับช่องชาร์จนะครับมีให้นะครับแอร์ตอน2ตอน3ครับกว้างแล้วก็นั่งสบายๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถครอบครัวอีกคันหนึ่งซึ่งท่านสนใจก็สามารถสั่งได้ครับแต่งซิ่งแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับนี่ครับ แล้วก็พาชมล้ออีกครั้งหนึ่งเป็นล้อเลนะครับ Made in Japan ล้อแท้นะครับตัวนี้ครับ นะครับแล้วก็เบรก Brembo นะครับวันนี้เปลี่ยนจากเดิมนะเดิมก็ดีอยู่แต่ตัวนี้คือดียิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ครับคิ้วล้อเดิมๆของ RS นะครับแล้วก็ครอบ ถังน้ำมันนะครับนี่ครับ ติดตั้งเพิ่มได้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมชุดแต่งนะครับ KM Racing แต่งไป 500,000 600,000 นะคันนี้ครับแล้วก็ด้านท้ายจะมีสเกิร์ตนะครับของตัวรถเดิมๆนะครับนี่ครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านหลังของโรงงานเลยจะมี diffuser นะครับสวยๆครับดีไซน์สวยงามนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็พาชมชุดช่วงล่างนะครับตัวนี้ครับก็เป็นชุดช่วงล่างนะครับ Profender นะครับชุดเต็มเลยนะครับ tune series นะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับก็คือเราโหลดอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ย กำลังสวยนะครับหน้าหลังใกล้เคียงกันนะครับก็คือ นุ่มแล้วก็หนึบนะครับคันนี้ครับ แล้วก็มาดูท่อนะครับนี่ครับ JTC นะครับตัวนี้ครับเป็นท่อเราเปลี่ยนจากท่อเดิมเป็น JTC เป็นการแต่งซิ่งนะครับ เนี่ยครับ นะครับแล้วก็รถเดิมๆจะมีคำว่า RS นะครับสีเขียวนะครับ ด้านนี้ก็รมดำนะครับสวยๆครับชุดฝาท้ายใหม่นะครับเนี่ยครับ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาใหม่นะครับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ นี่ครับด้านบนก็จะเป็นหลังคาดำนะครับนี่ครับ แล้วก็ครีบฉลามก็เป็นสีดำนะครับตัวนี้ครับ by กมลการยางนะครับ KM Racing นะครับตัวนี้ครับดังที่สุดในย่านปทุมธานีนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ผ่าชมตอนนี้คือพับตอน 2 อยู่นะครับ แล้วก็ติดตั้งพรม 6D พร้อมสีดำนะครับ ก็ สามารถเลือกสีได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้าน ขวาอีกครั้งหนึ่งครับตัว ล้อนะครับเป็นล้อนะครับเลนะครับ Made in Japan แท้นะครับพร้อมกับ จานดิสเบรก Brembo นะครับตัวนี้ครับยางก็จะเป็นยาง TOYO Tires นะครับ Open Country RT นะครับนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับโดย กระบวนการยางนะครับนี่ครับหล่อๆแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถสั่งได้นะครับตัวนี้ครับ มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับนี่ครับก็จะมีไฟ ambient light นะครับเนี่ยจุดเด่นนะครับพร้อมกับเดินด้ายสีเขียวนะครับตัดสวยงามนะครับ นี่ครับเบาะสีดำนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับแอร์แบ็ก6ใบมีมาพร้อมเลยครับกล้อง360องศานะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับนี่ครับจอนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นภายในตัวใหม่ของ MU-X RS ใหม่นะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้เป็นมาตรวัดใหม่นะครับ แล้วก็พาชมโดยนี่ครับรถแต่งของน้ากมลการยางนะครับดังสุดแล้วนะครับตัวนี้ครับนี่ครับอันนี้จะเป็น ปีกนกนะครับนี่ครับสีแดงครับ Profender นะครับนี่ครับปรับระดับได้นะครับ นุ่มหนึบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็พาชมด้านบนอีกครั้งหนึ่งเป็น KM Racing นะครับ เงาวับนะครับตัวนี้ครับ ครับเป็นฝาคาร์บอนนะครับตัวนี้ครับรุ่น Limited ตัวท็อปเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับก็วันนี้พาชมนะครับเป็นการแต่ง 500,000 600,000 บาทนะครับของกมลการยางก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถสั่งแล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZUonline เบอร์มือถือและดีไลน์นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ
The next peaks in your new life, Chasing your mind. The next peaks beyond timeline. Drive side by side. Take off your